สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะถึงอีเวนต์ใหม่สักทีนะครับอีเวนต์แวมไพร์กับหมาป่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนแต่ว่าที่ลืมไปไม่ได้เลยโปรทาง
พอดีเลยอ่ะกำลังเงี้ยเลยไปเล่นไม่กัน
Richman Shop นะครับโดหนึ่งเรื่องการเติมเกมนะครับเติมผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop เนี่ยจะได้ Richman Coin ในการลด ในการเติมครั้งต่อไปสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนทาง Richman Shop เนี่ยทุกคนโปรก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับใครอยากเติมกับทาง Richman Shop มันจะมีผ่าน ไลน์ กับผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop นะถ้าผ่าน ไลน์ จะเป็น at richman shop นะทุกคนโอเคไหม เดี๋ยวเราไปเอากระเบนเหมือนเดิมนะทุกคน กระเบนคือของคู่ใจผมเลยนะแต่อีเวนต์หน้าก็จะไม่มีปลากระเบนแล้วนะก็จะมีเป็นแวมไพร์กับหมาป่านะครับไม่รู้ว่าจะสนุกแค่ไหนนะแล้วเหมือนเขาจะมาเอากระเบนมา <laughs> โอเคเหมือนเขาจะไปเอาอีกตัวนะเดี๋ยวผมทิ้งตัวนี้แล้วก็ไปเอาอีกตัวหนึ่งนะให้เขาไม่ได้สักตัวนะ โอเคเรียบร้อย <laughs> อดแล้ว อดปลากระเบนแล้วเรียบร้อยนะผมก็ไปเอาของเลยแล้วกันนะครับ ก็ผมแนะนำมาเอาปลากระเบนสามตัวเลยก็ได้นะแต่ว่าต้องทิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับพอเราแบบ พลาดเราก็ค่อยมาเก็บอีกตัวหนึ่งก็ได้นะหรือว่าเอาไปให้เพื่อนก็ได้นะทุกคนอันนี้แต่ว่าอีเวนต์มันจะจบไปนะก็ช่างมันเถอะ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปืน ไอ เอ็ม เจ็ด ก่อนนะครับ โดนยิงมาเฉยเลย ไอ้ตรงแคบๆนี่ปลากระเบนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ แต่อีเวนต์เดี๋ยวอีเวนต์น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงมันเป็นอีเวนต์แวมไพร์กับหมาป่านะ แต่แวมไพร์เห็นว่า skill ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าโดน skill แวมไพร์แค่แบบเม็ดเดียวคือร่วงเลยนะครับ แต่ว่าไอ werewolf หรือว่าหมาป่ามันก็จะโกงตรงที่มันเคลื่อนไหวเร็วนะ ที่ผมเคยรีวิวให้ทุกคนดูนะค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับในส่วนของ werewolf นะ ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ โอ้โหดีนะผมยิงเขาร่วง ถ้าผมยิงไม่ร่วงผมจะร่วงเองนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ชาย ผมขอเก็บกระเป๋าก่อนเมื่อกี้ เล่นไม่ได้นะทุกคนเอาตรงๆแต่ลองดูนะ ไม่ได้จริงด้วยเกีย มุมมันเยอะเกินนะจนแบบ ที่เล่นเราน้อยเกินไปนะเดี๋ยวผมเก็บยาก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่ปั๊มกันนะทุกคนผมไปปั๊มในใต้น้ำนะมันจะปลอดภัยกว่านะมา จริงๆถ้าเจอกระเบนนี่ต้องเล่นแบบว่าโซนที่แบบ อะไรมุมหลบไปเยอะนะทุกคน มันจะดีมากเลยนะ ผมว่าน่าจะ เอ้ยโอ้โหตรงนี้ก็มีโอ้โหลูกซองด้วยผมลงก่อนเลย <laughs> เกือบละ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมโดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  โดนอะไรวะเนี่ยเลือดผมลดแบบลดฮวบเลยนะครับ น่าจะโดนยิงหัวแน่เลย ล่วงเฉย มีแปดนัดนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมต้องไปหายาก่อนนะ ตอนนี้อยากได้ยามาก
I need a scope.
โอ้โห เอาไม่ได้นะครับ โดนแบบ หืม โดนให้ความสนใจเยอะเกิน แป๊บหนึ่งนะ ผมขอหายาก่อน ไม่มียาเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเล่นเป็นในตัว เอทสามสอง ก็แล้วกันนะ ดีกว่าเยอะนะครับ ตรงนี้ผมไม่อยากเล่นเลยนะ เอาตรง เล่นยากมาก แล้วเขาโคบกันหลายจุดด้วยนะ ตรงนี้เหลือสองตัวปะ ถ้าเหลือตัวเดียวผมเล่นได้นะ โอเค เหมือนจะใครขึ้นมาวะเนี่ย ผมรอยิงเลยนะ อุ้ย โอ้โห แม่งพุ่งลงข้างล่างเลย มาอีกตัวละ รอเลยนะ โอ้โห ขึ้นมาอย่างนี้หวานหมูเลยนะ มาละ โอ้โห ไม่ work เลย เวกเตอร์นะ ผมป้าหลังเขานะครับ โอเค อุ้ยเดี๋ยว โอ้หลังก็ยิง ติดอะไรเนี่ย ต้องเอานะครับ โอเคได้อยู่ คิดว่าไม่รอดแล้ว ซ้ำก่อนนะครับ What the hell เลย <laughs> เมื่อกี้ตกใจ ว่าแบบ เอ้ย ทำไมผมยิงไม่เข้าเลย เฮ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงขออีกตัวนึงก่อน ผมเล่นเป็น ยู เอ็ม พี ก็แล้วกันนะครับ ผมจะอยู่ข้างหน้ากันครับ ซ้ำเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใครแม่งว่ายขึ้นไปวะนะ โอ้โห ว่ายเป็นปลา <laughs> เป็นปลาเลย โอ้โห แล้วพี่แกว่ายซิกแซกด้วยนะ โคตรโหด เหมือนน่าจะน็อกนะ เหมือนว่ายน่า น่าจะว่ายหนีแน่เลย มันมีคนว่ายไปอีกละ โอ้โห ผมตามเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะ อุ้ย ข้างบนก็มี เคลียร์บนก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้โห เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบ สามเลย เกือบไปแล้วทุกคนเลือดเหลือสิบโอ้ ดีนะรอดอยู่ เก็บตัวนี้ก่อนนะ โอเคใช้ตัวนี้แทนนะ เหมือนจะมีคนมาอีกคนหนึ่งนะ นี่ไงขึ้นกลางร่มมาเลยโอ้โห โอเค ตีเดียวกันหมดเลยนะครับ เขาไม่เข็ดเลยนะทุกคนโอเคผมว่าเราน่าจะดึงตีศูนย์ได้ละ เดี๋ยวดึงตีศูนย์เลยก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยมีคนมาทุกคนมันจะมาเอาเกิดแน่เลยมันเห็นว่าผมมาอยู่คนเดียว แป๊บนึงเราพ่นน้ำใส่ก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบซ้ำก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนเข้ามา นี่ไงเสียงมาละ มาเดี๋ยวใช้เครื่องยิงก็แล้วกันนะครับ เครื่องยิงน้ำนะครับไป let's go เลยดีกว่า โอเคเรียบร้อยนะทุกคน หมดแล้วนะครับในอีเวนต์นี้ ถือว่าโอเคเลยนะสิบตัวกับอีเวนต์นี้นะครับ เมื่อกี้มีคนยิงกันตรงนี้นะมันไปไหนกันละ ไม่น่าใช่บอทด้วยนะครับ เออมันวิ่งออกไปแล้วเหรอ นี่ไงผมเจอแล้ว <laughs> ต้องโทษเพื่อนเขาเลยนะครับ เขายิงเปิดจุดนะโอเค อุ๊ยเจ็บอยู่นะ มาเดี๋ยวเล่นเลยก็แล้วกันนะทุกคนวัดปะ ไม่วัดโอเค ไปทุกคน เขาไม่น่าจะมีปืนดีๆนะเพราะว่าน่าจะเพิ่งเกิดเลยมั้งผมว่านะ เรียบร้อยนะโอเค ถือว่าสู้ยากมากเลยนะถ้าแบบมีกระเบนนะแต่แพทหน้าผมว่าน่าจะไม่ได้เหลื่อมล้ำขนาดนี้นะ เหมือนจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะโซนหน้าเราน่าจะมีคนนะไม่ก็โซนซ้ายโซนขวาเนี่ยแต่มันจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดหน่วงนี่แปลว่าโหลดคนชัวร์ๆเลยนะ นี่ไงมี buggy จอดด้วยนะ โหแล้วปาระเบิดมาด้วย เอ้ยเสียงขยับนะฮะเมื่อกี้ หลังต้นไม้ปะนี่ไง เขาจะหนีนะแต่หนีไม่ทัน โอเคเรียบร้อยนะครับเนี่ยทุกคนถ้าเกิดแบบมันกระตุกอะแบบโหลดคนแบบมีแน่ๆนะใกล้ๆเราอะทุกคนอันนี้คือแบบผมใช้ทริคนี้ตลอดเลยนะคือถ้านุ่งหนวดนี่คือรู้เลยว่าใกล้ๆเราจะมีคนนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  มันน่าจะรีลุก โอเคเรียบร้อยนะ โอ้โหมียิงกดด้วยฮะ โอ้โห มียิงกดแบบสุดๆเลยทุกคน ตีนี้เอาเรื่องเลยนะ มียิงกดซะด้วยมา เอ้ยเดี๋ยว ผมจะใช้ระเบิดน้ำ ปาดักไปก่อนนะ โอ้ย โอ้โหเกือบแล้วไปผมหนีก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมหยิบปืนไม่ติดนะครับ แป๊บนึงหาที่ปั๊มยาก่อนนะครับตรงนี้น่าจะดีนะ เดี๋ยวเขาน่าจะต้องชุบเพื่อนกันนะครับทุกคน แต่ผมปาไฟไล่เขาก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะ อุ้ยติดโอ้โหเดี๋ยวเล่นตรงนี้ก็แล้วกันงั้น นี่มันอยู่ในห้องเนี่ยโอ้โห เล็งไม่ได้นะครับทุกคนโคตรเสียดาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะโผล่มาเจอเอ้ยโอ้โหข้างบนก็มา เกือบไปแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยนะครับทุกคนผมได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลย ปาไฟไล่เลยก็แล้วกันนะครับมา น่าจะโดนอยู่นะเขาน่าจะไปเล่นห้องไอ้ห้องในกันนะครับมาเดี๋ยวผมปาน้ำดักไว้เลยนะ เฮ้ยโอ้โหแล้วปาไฟสวนมาเฉยเลย โอ้โหติด โอ้ไม่ทุกคนโอ้เสียดายทุก โอ้โห option ผมหมดแล้วอะ ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเก็บมาเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ อุ๊ยแฟด โดนผมด้วย โอ้โหไม่โผล่ โอ้โห เล่นยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ไหวนะทุกคน option ผมไม่เหลือแล้วนะครับถ้า
ครับ เอฟ ซี ครับเอฟ
โอ้โห
ซี ครับขอโทษด้วยครับ
ขอบคุณครับถ้ามี option เมื่อกี้น่าจะมีลุ้นอยู่นะถ้ามีไฟไม่ก็ระเบิดนะครับ มาผมมาเก็บของไอ้ตัวที่ผมยิงตัวแรกก็แล้วกันนะก่อนที่จะมาชาร์จเขา โอเคถือว่าของครบครันเรื่องปิ้งย่างเลย โอเค ของครบแล้วทุกคนไปพร้อมเล่นต่อนะครับ option ก็มีอยู่นิดนึงนิดๆหน่อยๆ โอเค ไป ได้เวลาล้างแค้นแล้วทุกคน บอกเลยว่ามันน่าจะไม่เหมือนตาที่แล้ว <laughs> ไม่รู้จะเหมือนหรือเปล่า มา เขาเรียกว่ารอบสองนะ สามคนอยู่ในบ้านนี้นะครับ เมื่อกี้ผมพลาด ผมก็เลยกลับมาล้างแค้นเขานะ มา เดี๋ยวเรายิงกดไว้เลยก็แล้วกันนะ โอเค ปาไฟไว้ก่อนนะไล่ที่เขานะ แล้วเดี๋ยวเราไปปาเน็ตเข้าในห้องนั้นกันนะ ไอห้องเขาเรียกว่าห้องเก็บของแล้วกันนะ ปาเข้าไปเลยนะ โอ้โห มีคนไหวตัวทันวะ <laughs> ไอตัวนี้มันรู้เยอะทุกคน โอเค เรียบร้อยนะครับ จริงๆ บ้านสามชั้นนี่ชาร์จไม่ยากมากเลย ถ้าเกิดรู้มุมปาไฟกับปาระเบิดใส่นะ
ผมขอโทษครับพี่
เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
ขอโทษครับพี่
เป็นมุมตายตัวเลยนะทุกคน
เหี้ยกูตาย
ก็ยังไงก็ลองเอาไปปรับกันได้นะครับ โอเคมาครับทุกคน เคลียร์คงเคลียร์ของอะไรให้เสร็จนะ
มันปีนตรงไหนวะเหี้ย
เหลือสิบเจ็ดตัวแล้ว ผมบอกเลยว่าน่าจะตึงมือด้วยนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่า น่าจะตึงเลยแหละผมว่านะ เจอกระเบนฟรีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนวิ่งอยู่โอเค เดี๋ยวหามุมมุมยิงเอานะครับ ได้ปะ ไม่ได้นะครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมเล่นสูงไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับ นี่ไง เจอละ โอ้โห ฟรีเลย อย่างนี้ มา ไม่ติดอะเอ้ย โอ้โห <laughs> ยิงไม่โดนเลย โอเค อืม คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วไอ้ตัวนี้ คือถ้าเกิดไม่ได้นี่ลบเกมทิ้งแน่นอน โคตรฟรี ไอ้ปืน โอ้โห เดี๋ยวรอลูกเขาหมดนะครับ โอเค ชักแม็กละ เขาชักเสร็จพอดีด้วยนะ เมื่อกี้ ผมว่าผมต้องรีบไปเคลียร์ตี้ที่เหลือสี่ตัวนะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นยากขึ้นนะ ถ้าเกิดเขาเหลือครบตี้นะ หนึ่ง โอ้โห นี่ โอ้โห เยอะจัดเลย เอาไงดีวะเนี่ยตรงนี้ ไม่น่าไหวนะทุกคน มุมใกล้เกินนะครับ เดี๋ยวรีแม็กนี้ก่อนนะครับ โอ้โห เยอะมากทุกคน ไม่น่าตีได้นะครับ ตีนี้ถึงเล่นข้างล่างผมว่าเสียเปรียบมากนะครับ เขาเล่นสูงสุดแล้วอะ ตรงนี้เสียเปรียบเกินนะครับ เดี๋ยวไปเอาตี้นอกวงกันดีกว่า วงกำลังจะบีบด้วยนะครับ หลักๆผมต้อง สแปม เอาไอ้ปลากระเบนเขาให้ให้ได้นะทุกคน ถ้าเอาได้ก็จบเลยนะครับ เขาจะได้ไม่มีปลากระเบนเล่นกันนะ มา เดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อนนะ นี่จะจบแล้ว โอเค เรียบร้อยละ ผมว่าเราต้อง เอ้า โอ้โห เรียบร้อยนะ ผมก็เรียบร้อยด้วยทุกคน เวรกรรม โอ้โห ถามจริง โอเคนะทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจบคลิปนี้ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะคนก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ เวรกรรม